สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง นี่นะครับ sally แม่มดทำซุปนะครับหนึ่งตัวบินธาตุมืด ตัวบินที่เก่งที่สุดนะครับ ผมจะพูดว่ามันใช้การยังดีอยู่ไหมในเวลาปัจจุบันนี้ ซึ่งผมเพิ่งได้มาเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีตัวนี้อยู่แล้ว ก็ใช้ตัวบิน2ตัวควบคู่ไปเลยครับ ผมจะทำเป็น hyper ก่อนนะครับ โอเคเรามาดูกันครับ โห 7.5 ล้าน แพงจัง ใช้แร่ทั้ง 1,500 นะครับ เดี๋ยวบวกก่อนนะครับ 140 โอเค จะดูการใช้งานนะครับ ยังดีหรือเปล่า เลือด18 ล้านนะครับ ตี1.2 ล้าน ผมใส่เกียร์อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ option เป็นเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มความเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลบ skill skill แรกนะครับ อันนี้ สร้าง barrier 3 วินาทีครับ เป็นตัวบินตัวเดียวนะครับที่สร้าง barrier ได้ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ แล้วเพิ่มเลือดนี่ถือว่าสุดยอดครับ มันจะช่วยแบบให้ถึกขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ามัน skill พวกนี้นะครับ ให้แค่ตัวเองนะครับ ไม่ให้เพื่อนนะครับ เสียดายไปหน่อยฮะ อันนี้ยกเลิกทักษะอมตะนะครับ skill พวกนี้ครับทำให้ damage ตีแรงมากขึ้นนะครับ แต่เราไม่ต้องการให้มันไปตีตัวภาคพื้นนะครับเราต้องการให้มันไปตีป้อมอย่างเดียวฮะ อันนี้ก็กันหิมะโหสุดป่วนครับ เยี่ยมครับ ถือว่าเยี่ยมเรามาดูที่ ความเร็วในการโจมตีครับ 99 ก็ถือว่าค่อนข้าง ไม่เร็วไม่ช้า ผมบวกอีก 68 ก็เร็วแล้วครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ 55 โคตรเต่า <laughs> เต่ามาก บวกไป 90 ก็เร็วครับ ระยะโจมตี 180 ก็กลางๆครับ ไม่ไกลไม่ใกล้เท่าไหร่ แรงโจมตี critical 300 แรงมากครับ อัตราหลบก็ผมบวกให้เยอะแล้วนะครับ ใช้ skill ไม่ต้อง จริงๆ มันไม่ต้องใช้ skill เยอะนะครับ ให้มันรีบบินไป cooldown Ranger 17 วินาทีครับ ก็ปกติ ของ Ranger สายบินนะ แร่ธาตุก็ 1,540 ก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับผม แต่ว่าผมจะไม่ลดแร่นะครับ เราต้องการให้ตัวบินแบบ มีความสามารถสูงสุดนะฮะ โอเค เรามาไต่ลีกกัน ไม่มีตัวกันบินนะผมจะให้ดูตัวกันบินหน่อยแล้วกัน ว่าวันไหวหรือว่ามี sally ตุ๊กตาหิมะครับ กันบินที่โหดที่สุดนะครับ โอเค เจอกันหน่อยดีกว่า อ้าวเขาไม่เรียกตัวกันบินมาเหรอครับ นี้สบายเลยนะผม อ้าวกันบินไม่ออกมาเหรอครับ เอ่ย แล้วไอ้คนนี้พิงผมไปไหนเนี่ย ดูดิครับกันหิมะครับ คือมันค่อนข้างดีเลยนะครับ คือมันจะไม่ตายง่ายครับ กันบินออกมาละ ดูครับจะเป็นไงครับเขาออกมา2ตัวนะ โอ้โห การบินตายครับ เอาไงล่ะเอาไงล่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับ ชนะขาดลอยครับ เนี่ยครับกันบินเอ้ยตัวบินที่ดีที่สุดนะครับค่อนข้างโหดครับเราจะไปดู คนเมื่อกี้นะครับว่าเขาใส่เกียร์อะไรทำไมตี โจมตี312อ๋อตี ก็เกียร์ก็กลางๆนะครับไม่ได้ขนาดนั้น ไปดูคนต่อไปเดี๋ยวหาคนที่มีการบินการบินแสง โอ้โห มีมิลิมแม็กผมว่าผมก็จะแย่นะ ช่างมันครับไปดูลุยกันเลยดีกว่า คือผมยังไม่มี damage น้ำอะ รอ damage น้ำมาเดือนนี้ damage น้ำดันเป็นมิคาสะทั้งที่มันควรจะเก่งนะครับในการ์ตูนคือเก่งมากครับ แต่ในเกมทำไมมันอ่อนอย่างนี้เนี่ย คือแบบ ก็ไม่อยากจับนะฮะ ผมรอ รี PVP วันนี้นะครับ จะได้เพชรไปจับเอเลนครับเพราะว่าเอ้ยรีวายครับเพราะว่าเอเลนมันธาตุไม้ไงคือตอนนี้ผมมี damage ไม้ก็2ตัวแล้วอะไม้ตัวก็3นะ คือมันเป็นแท้งไงมันจะทับกับเมเรโอดัสอะ ก็คืออยากได้ รีวายครับมาแทนบาวชุดไฟครับเพราะว่าแท้งตัวนี้ผมมี เมเรโอดัส แล้วก็ มีมูนนะครับมูนเบสบอลก็2ตัวแล้วถ้าบาวก็เป็น3นะมันเยอะไปนะครับ การใช้งานก็ได้เห็นนะครับ2ตา ก็ยังใช้งานดีแล้วครับ เมื่อกี้ลืมไปดูพูดถึงบอสเลยอะบอสก็กันไม่อยู่ครับ ตัวกระบิน2ตัวนี้ก็ คือมันเป็นตัวการบินธาตุแสงธาตุมืดนะครับ มันจะตีเข้า damage พวกนี้ได้ตรงๆนะครับ แต่ว่าก็ยังรอดครับ หรือว่าชิวๆครับ ผมหาให้สักตาแล้วกันนะครับ โอ้ อันนี้กันไม่อยู่ครับ เดี๋ยวผมหาตัวที่มี มูลผีจีน เอ้ย มูลผีจีนครับ อันนี้ น่าจะกันไม่อยู่นะผมหามูลผีจีนให้ <coughs> นี่ครับ ตัวการบิน2ตัวครับ3ตัวครับ โอ้โห เอาละ งานงอกครับ มาดูกันแล้วนะผมต้องใช้ทีม2ครับ จะรอดไหมครับเนี่ย เจอกันบิน3ตัวครับ แล้วมูลผีจีนคอมแม็กด้วยนะครับ เนี่ยแหละ เรื่องใหญ่ครับ โอ้ ตายครับ ตายครับ ไม่รอดครับ ตัวบินผมไม่รอด แต่ว่าภาคพื้นแล้วน่าจะชนะครับ เขาเล่นกันบินมา3ตัว ภาคพื้นก็ไม่น่าแน่นอยู่แล้วฮะ ดูครับ ดูครับ ดูกันบิน ดูตัวบินครับ รอดหรือเปล่า โอ้ ไม่ทันได้ตีครับ เป็นรูปปั้นหินครับ เจมส์สุดยอดครับ ทำดี แท็กทีมมันดีครับ โอ้โห ชนะขาดครับ ก็ ผมว่า มวยผีจีนก็เอาไม่อยู่นะผมว่านะครับ ไม่น่าอยู่นะครับ นี่ขนาดแม็กนะครับ คือถ้าจะอยู่อ่ะ ต้อง เรียกออกมาสัก2-3ตัวนะครับ ตัวเดียวไม่กันไม่อยู่แน่นอนครับ ควรจะประมาณ3ตัวนะครับถึงจะอยู่ ตัวสุดท้าย ตัวกระบี่ตัวสุดท้ายครับ ที่ ID รองผมเองครับ ตัวนี้ครับ ทีมป้องกันสิ นี่ครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ย เพราะว่าการบินนะสำหรับผมนะ ตีแรงสุดแล้วแหละ โห เปื้อนขนนกจัง ตายครับ ผมจะไม่ส่งแบ็คพิงไป เอ้ย ไม่ใช่แบ็คพิงครับ มูนพิงนะฮะ พิงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ การบินไม่ออกเหรอครับ คือเจมส์มันทำงานดีมากเลยนะครับ เนี่ยมันรูปปั้นหินตลอดเลย ใครมีเจมส์ถือว่าได้เปรียบมากครับ ดู 1-1 อ่ะ 1-1 ละ อ๋อ โดนเจมส์เสกอีก ดูครับกัน โอ้โห กันแทบจะ 100% อะ กันน้ำแข็ง ตายครับ ตายอยู่ ตายอยู่ เนี่ยตายไปแล้ว มันน่าจะแพ้แหละ เพราะว่ามันเป็นธาตุมืดไง แพ้ธาตุแสงอยู่แล้ว โอเค การใช้งานถือว่าดีนะฮะ เนี่ย ถ้าภาคพื้นเราดีอะ แล้วเราปล่อยเพิ่ม2ตัวนะฮะ แล้วน่าจะตีตัวบินก็ตายได้นะ นี่เห็นป่ะ ตายครับ โห ตัวบินผมไปเยอะฮะ ก็ไร้เทียมทานครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็คลิปนี้เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ